YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง เจ็ด โอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านค้าที่ไว้ใจได้รวดเร็วทันใจได้ของเร็วใน ห้าถึงสิบ นาที Nemo Shop ครับ บริการทุกระดับประทับใจครบเครื่องเรื่อง Roblox มีทั้ง gift game pass ขายเทมในแบบต่างๆ ราคาถูกมากๆ อย่างแบบดังๆในกระแสก็มีขายหมดเลยอย่าง ninety-nine Nights in the Forest Grow a Garden Blox Fruits Build a Zoo Rice and Animal Plant versus Brainrot Fish หากทุกคนสนใจอย่ารอช้าทักหา Nemo Shop รายละเอียดร้านค้าอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ สรุปอัปเดตมินิของ Anime Weapon ใน part ที่ สาม นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ก็ยังไม่ใช่อัปเดตใหม่ที่เป็น map ใหม่นั่นเองครับ เรียกว่าเป็นเพิ่ม Quality of Life แล้วก็เพิ่มสิ่งต่างๆนานาทำให้ตัวเรานั้น ตีแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผ่านด่านอะไรให้ได้เยอะเพื่อที่จะไปเก็บ Achievement เล่นกับเพื่อนๆ ให้ผ่านด่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เรามาดูกันครับว่ามีอะไรเนาะถ้าทุกคนพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ จะพยายามอัปเดตทีละเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ทุกๆ ครั้งที่เกมเขาอัปเดตมานั่นเองอะเนาะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทหรือไม่สะดวก on เกมวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น และก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์ครับมือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำให้เพื่อนๆนั้นเปิดบอท AFK เกมฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือหรือปิดคอมไปแล้วก็ตามครับหรือก็ปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะครับที่จะเปิดมือถือทิ้งไว้ทั้งวัน หรือว่ากลัวจะแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองไฟนั่นเองครับโดยตัว UG Phone นะครับช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างมากๆครับโดยราคาเริ่มต้นนะครับเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าใส่โค้ดที่เป็นตัว เจ อี เจ อี เจ อี นะครับเพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทด้วยนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะเพิ่มนะครับ Demon Rank เข้ามานะครับผมแล้วก็เพิ่มนะครับเขาเรียกว่าไงเพิ่ม quest นะครับเป็นการแบบเปลี่ยน rank ขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้รับ damage เพิ่มมากขึ้นซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าสูงสุดอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะอยู่ที่โลกนี้เลยนะ Demon Slayer นะครับเนี่ยโลกที่ สี่ เลยนะครับตัวนี้เนาะ Demon Land นะครับคุณก็มาที่ตัว Demon Rank ตัวนี้มุสันนะครับก็มาทำการรับ quest นะครับแล้วก็ไปตีมอนเนาะซึ่งตอนนี้ผมอยู่ quest ที่ สอง ก็คือจะไปเจ้าจัดการเจ้าตัวเนี้ยตัวอะไรลอยคอเหรอเออ นั่นแหละ สามพัน ตัวนะฮะ หรือไม่ก็กดที่ตรงนี้ได้ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะยังกดไม่ได้เนาะ ต้องมารับ quest ก่อนนะครับ เป็นการปลดใช้เงินประมาณ ห้า บี หรือ ห้าสิบ บี เดี๋ยววันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว ปลดไปแล้วนะครับ ต่อมาเลยนะครับ สิ่งที่ add เข้ามาเพิ่มเติมนะฮะ จะเป็นในเรื่องของ Secret Race นะครับ add เข้ามาก็เป็นของตัว Dragon Ball นั่นเองครับ เป็น New Rank นะครับ เพิ่มมา สอง จาก สามสิบหก เป็น สามสิบแปด นั่นเองครับ แล้วก็อัปเกรดเย็นกับโทเค็นมา เรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อันแรกเลยครับ ตัวเพิ่ม rank เข้ามาใน Race นะครับ ก็คือเป็นเพิ่ม Secret นะ ตอนแรกเนี่ย มันจะมีแค่มังกรถูกไหมครับ เป็น Dragon นะครับ ตอนนี้มันเพิ่มเข้ามาแล้วเป็นกู ซึ่งหมายความว่าเมื่อวานเนี้ยใครที่ทำการย่อยของเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยแตกนะครับ <laughs> แตก เพราะทำไมฮะ อันนี้ถ้าเอาการันตีจริงๆ มันคือประมาณ ห้าหมื่น เนาะ ถูกป่ะ แต่ผมมีแค่ สองหมื่น ผมก็แตกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็พยายามลง dungeon ลงอะไรเล่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองแล้วกันนะครับ โอเคไหม ต่อมานะครับ ในการเล่นเนี่ย อ่ะ แน่นอนครับ พอเราได้นี้มาแล้ว Mastery ก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองอะนะ ใครที่เป็น วี ไอ พี จะใช้แค่ แปด อันเท่านั้นนะ บอกดักไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อมีคนถามนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับอ่าอ่ะเรื่อง damage อัปเกรดละกันนะดิเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปไหน ไปมั่วซั่วหมดแล้ว อ่ะ นี่ฮะ อันแรกนะครับ เป็นเย็นอัปเกรดครับ ก็จะเพิ่มนะครับ Mastery มา สองขั้นเนาะ จาก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สามร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ damage เนี่ย จำไม่ได้แล้ว น่าจะสัก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เออ นะครับ เป็นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ป่ะ เออ นี่ผมไม่รู้เหมือนกัน มันเพิ่มมา สองสาม ขั้นนะเนาะ ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวโทเค็นอัปเกรดนะครับ ก็มีการเพิ่มตัว Mastery มาด้วยครับ จากประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ป่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ มันเพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็น damage นั่นเองครับ เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่น อย่าลืมไปทำกันเนาะ อันนี้ผมยังอัพไม่ได้ เพราะว่าโทเค็นมันหายากเกินนะครับ นั่งฟาร์มทั้งวันทั้งคืน คือเรียกว่าขอบตาดำเลยนะครับ ก็ยังทำไม่ได้ ยังทำไม่ครบนั่นเองครับ ใครที่ครบก็ขอให้รู้ไว้ว่า พูดเล่น พูดเล่น พูดเล่นนะครับ อ่ะ ต่อกันมานะฮะ ในการอัปเกรดเดี๋ยวจะเรื่องของ เอ่อ quality of life นะครับ มีการเพิ่มของ quality นะฮะ ในตัว rate แล้วก็ตัว defense เข้ามาด้วยเช่นกันนะ ผมไม่รู้ว่าตัว pity เนี่ย มันเพิ่มอะไรยังไงมาเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้ หรือถ้าไม่มีก็ไปหากันเอาเองนะฮะ เพราะส่วนใหญ่คนในช่องเราก็ introvert กันอยู่แล้วนะฮะ ไม่ค่อยพิมพ์คุยกันอยู่แล้วเนาะ ต่อให้รู้กูก็ คือปิดปากเอาไว้นั่นเองเนาะ ต่อมาครับในเรื่องของ rank display in chat นั่นเองฮะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เออ อันนี้ อันนี้ไม่รู้นะครับ rank display in chat improve เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้คืออะไรเนาะ มันเป็นการเพิ่ม rank หรือว่าโชว์ rank ใน display อะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ option equip avatar skin นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนต้องการนะครับ avatar skin อย่างเช่นตอนเนี้ยอ่ะ ผมขออนุญาตไปตั้งค่านะครับ ปิดนี่เลย ณตอนนี้เนี่ยผมเป็นอาคาสะอยู่นะครับ ถ้าผมอยากจะไปเป็นอย่างอื่นเนี่ย อันนี้ถือว่าลองให้เห็นกันเลยแล้วกันนะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเนี่ยชอบอิทาจิ มันดูเท่ดี เออ แต่มันใส่ยังไงวะ เออ มันใส่ยังไงอะ นั่นน่ะดิ เขาบอกว่ามันใส่ได้ ปกติเข้า Index มันจะได้ใช่ไหม หรือว่าเราต้องมาที่ตัวนี้เหรอ skin ใช่ไหม แล้วก็มากดอย่างนี้เหรอ โอ้ ต้องมาเข้าในนี้จริงๆนะเนี่ย แล้วก็มากด Equip Skin อันนี้นะ แล้วเราก็จะใช้เป็นอาคาสะเหมือนเดิมนะ เห็นปะ ตัว Energy ของผมมันไม่ลด แล้วผมก็จะใช้เป็นนี่ ไม่ใช่อาคาสะสิ ตัวเนี้ย อิทาจินะครับ แต่คือสิ่งแรกที่ผมอยากรู้เลยอะ ผมอยากให้มันเป็น Accessory มากกว่านะ เพราะถ้าเป็น Accessory นี่ของดีนะฮะ ไม่มีนะฮะ เสียดายมาก อันนี้พูดจริง น่าเสียดายนะ ถ้าเป็นแบบตัวใส่ตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเท่มากเลย สมมติเนี่ยผมใส่นี้นะ ดูดิ มันเท่นะเว้ย อันนี้มันเท่นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมชอบอันนี้ที่สุดแล้วอะของโลกแรกอะ อันอื่นมาทำเหมือนไม่ค่อย ไม่ <laughs> เรียกว่าไงดี ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะ เออ แบบดูดีอัปเดตแรก อัปเดตต่อไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วพอใส่ skin มันเป็นตัวเหลี่ยมไง คุณเข้าใจใช่ปะ ผมก็กลับไปใช้ตัวเหลี่ยมๆของผมที่เราซื้อ skin กันมา น่าจะ <laughs> น่าจะดีกว่านะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วต่อมาก็จะเป็นในเรื่องนะครับของ ดี พี เอส Leaderboard ที่เพิ่มเข้ามานั่นเองต้องวาร์ปกลับดูโลกแรกนะครับแล้วก็ในเรื่องของมีการนะครับอ่าเขาเรียกว่าแก้ไขนะเกี่ยวกับเรื่องตัว Trade Exchange นะครับก็ไอตัวหน้าเทรดนั่นแหละแล้วก็จะเป็นเกมบั๊กที่เกมเขาแก้ไขไปประมาณหนึ่งก็คืออ่ะอันนี้ครับ Exchange เนี่ยมีการปรับปรุงแก้ไขให้เข้าใจง่ายขึ้นผมก็ไม่เข้าใจยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอย่างเช่นผมมีนิ้ว เจ็ดหมื่น นะก็อ่ะ เอ่ออ่ะก็ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะนะเอาจริง <laughs> อ่ะก็ไม่ได้ต่างอะไรกันอ่ะผมเทรดไปแล้วกันประมาณนี้แค่นี้เหรอ เออแค่นี้จริงเหรออ่ะผมมีนี่ห้าพันอ่ะผมยังไงดี เออก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้แหละฮะไม่มีอะไรมากเนาะก็ ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับเกมอัปเดตมาค่อนข้างน้อยแต่อย่างที่บอกอะทุกๆอัปเดตพอเราเห็นว่าเขาอัปเดตแบบสอง สองวันอัพทีสองวันอัพทีเนี่ยเราก็เห็นความพัฒนาของ map ทีเล็กๆทีน้อยๆอย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นครับว่า map เนี่ยมันมีอะไรที่พัฒนาเพิ่มบ้าง bug fix อะไรเพิ่มบ้างเลยเฮ้ยเอาจริงในจุดเนี้ยผมแอบชอบนะเออแอบชอบในจุดที่ map เขามีการพัฒนาเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้เข้าไปด้วยเช่นกันนะกันเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แหละฮะตัวเกมไม่มีอะไรมากครับเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆจริงๆครับที่เหลือก็ไปไล่ทำ quest นะครับไปอัปเกรด damage ไปอัปเกรดเย็นนะครับไปอัปเกรดทุกอย่างกันไปนะครับแล้วก็อีกประมาณสองวันเลยมั้งหรือไม่ก็อีกสี่วันเนี่ยผมไม่ชัวร์เนาะก็จะเป็นโลกใหม่เข้ามาก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่นะครับทุกคนสามารถที่จะไปดูตัว schedule นะครับของเกมในหน้าเกมได้เลยเนี่ยเขาจะประกาศเอาไว้ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะอัปเกรดนะครับหรือว่าอัปเดตเกมเนี่ยในตอนช่วงเที่ยงคืนนั่นเองแล้วกันนะครับก็อย่าลืมไปดูกันด้วยแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอัปเดตย่อยอัปเดต mini part ที่สามครับของตัว Anime Weapon นั่นเองครับเล่นเรื่อยๆเล่นชิวๆครับเกมนี้ก็ ไม่รู้สิเริ่มงอมแล้วแต่ก็มันยังเรื่อยๆอยู่นะครับรอ map อื่นๆกันต่อไปนั่นเองครับเอาละขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไปละเจอปืนครับ